สวัสดีพี่น้องชาวทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ยิงปืนนั่นเองนะ Spring Force กัน สอง ก็เข้ามาเริ่มกันเล่นกันเลยนะฮะ โหมดนี้จะมีชื่อว่าเกิดเกิดมาไม่เคยตายงั้นก็ลอง เอ๊ะ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะเอาอันไหนไปกันเลย นี่ เออ เลือกอันนี้แล้วกัน แต่โทรศัพท์ผมอาจจะมีปัญหาขัดข้องเรื่องเสียงนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ อืม อืม อะไรก็ไม่รู้ เร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเพื่อนเราจะตายไหมเนี่ยท่านผู้ชม จะ ช่วยเพื่อน โอ้โหไม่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  ไม่ไม่ กลัวไม่เลย นี่แปดพันสามร้อย เรียกว่านี่คือฐานทัพของเรา ของเราไปไป นี่ก็สามารถคุณคุณได้เมื่อคุณนั้นไม่มีเวลา เป็นไงล่ะเอ๊ะเราต้องผ่านฝั่งนี้ เอ๊ะฝั่งนี้ นี่ โอ้ไม่มีศพด้วยเนี่ย ใช้ได้แต่ว่าไม่มีการใช้ ไม่มีการใช้ โทรศัพท์แล้วไปกดผิด เอาใหม่ก่อน